Back home to you.
สวัสดีครับ วันนี้ผมกันเนอร์ซ่าหกศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้เราจะมา หาคลิปเด็ดนะครับ เจอแล้วครับคลิปเด็ด อืม เต็มเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะมีอะไรสิบ เจ็ดโอ้ยดึงไม่ออก สิบเจ็ด สิบแปดครับนะ อ่ะครับคลิปเด็ดสิบแปดบวกครับ อ่าวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย